สวัสดีครับ ชื่อ satapon บุตรน้อย รหัสหนึ่งหนึ่งหกสามสามศูนย์สี่หก สองศูนย์สี่ห้าขีดแปดครับ อย่างแรกก่อนที่เข้าโปรแกรมนะครับมุด วี พี เอ็น เรียบร้อยนะครับ Connect เรียบร้อย เข้าโปรแกรมได้นะครับเข้าโปรแกรมได้เลย พอเข้าโปรแกรมเสร็จแล้วนะครับ กดปุ่มบวกสีเขียว กดตั้งชื่อนะครับ ตั้งชื่อเราชื่อ เอฟ ห้า ครับเพราะนี่ข้อห้านะครับ ชื่อ username ก็อาจารย์ที่ตั้งให้ครับ สามสามศูนย์สี่สอง สี่ห้านะครับ รหัสก็คือก่อน เอ่อ ก่อนขีดสามตัวศูนย์สี่ห้าโอเค localhost ก็สองศูนย์สามจุดหนึ่งห้าแปดจุด สองห้าสามจุดสองศูนย์หนึ่ง นะครับพอร์ตเป็นหนึ่งห้าสองหนึ่งนะครับ เอ่อ เอส ไอ ดี เป็น Oracle นะครับ O R C L นะครับ ลอง test ดูว่า test ได้ไหม test ได้ connect พอ connect ไปปุ๊บ โอเค เรามาดูโจทย์นะครับ โจทย์ข้อที่ห้าแสดงชื่อนามสกุล แผนกสังกัดเงินเดือนนะครับ เงินเดือนที่มี สูงที่สุดนะครับ อย่างแรก เรา select ครับ select ชื่อ first name first first name แล้วก็ last name อ่า department ชื่อแผนกครับ department department ไอ ดี นะครับ เงินเดือน salary ที่โอเค เอามาจากไหนล่ะ from เอามาจาก employee นะครับ ตั้งชื่อ employee ครับ เป็นเอ่อ B แล้วกัน ครับ ตอนนี้เราจะทำ query ครับ เราทำส่วนของ query กันว่า เป็นยังไง เราจะหาค่า max นะครับ select นะครับ หาค่า max เงิน Salary แม่ของ salary ครับผมก็ตั้ง ตั้งชื่อเล่น ของแม่ เป็น M แล้วกันครับ salary เป็น M แล้วก็ department ชื่อแผนก department ไอ ดี นะครับเอามาจากไหน from R employee เอามาจาก employee employee นะครับ เราจะจัดให้มันอยู่เป็นกลุ่มเป็นใช้คำสั่ง group by group by department ไอ ดี ครับ โอเคลองรันดู โอเคได้ละเราจะได้เงิน ที่สูงที่สุดของแต่ละแผนกมาละ อันนี้ใส่ทำ query สร้างเล็บมาสองเล็บครับเอาลบ แล้วออก เอานี้เข้าไปในวงเล็บ เราจะเป็นคอมมา เราจะได้เป็นแบบ table เล็กๆนะครับมาแล้วตรงนี้ ผมต้องตั้งชื่อโต๊ะอันเนี้ย ตั้งชื่อเป็น ตั้งชื่อเป็น ซี ยู เลยนะครับ ตั้งชื่อเป็น K อะง่าย ตอนนี้ก็ใช้คำสั่ง where นะครับ commission ทำให้ ให้ข้อมูลนั้นมัน สอดคล้องแล้วมัน น้อยลงมากขึ้นนะครับ department เท่ากับ K นะครับ แบบ department นะครับ Department ไอ ดี ครับ ให้มันเชื่อมถึงกัน มีคำสั่ง and นะครับ ก็เป็น c dot นะครับ ที่เราตั้งชื่อไว้ เท่ากับ e e salary ตอนนี้ลองมารันโปรแกรมดูครับ โอเค ก็คือแล้วครับเป็นเป็น first name last name department ไอ ดี เรียบร้อย salary เรียบร้อยขึ้นมาเรียบร้อยแล้วครับ ก็จบการนำเสนอนะครับข้อที่ห้าแต่เพียงเท่านี้ครับ ครับ